อยากบอกเพื่อนๆนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเผชิญกับการกำจัดเชื้อ HPV ออกไปจากตัวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่มันติดแล้วเรื้อรังมันเป็นสัญญาณแล้วว่าเราอ่ะอาจจะเกิดมะเร็งในอนาคต ซึ่งภรภัทรไม่อยากให้มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเลย วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่โรงงาน ผลิตภัณฑ์ตัวเซิร์ฟเนี่ยอยู่ในลายผลิตเลย ให้เห็นถึงความตั้งใจให้เห็นถึงมาตรฐานสินค้าไทยที่เป็นมาตรฐานส่งออกยุโรปอเมริกาเนี่ยไม่แพ้อาหารเสริมเมืองนอกแล้วแถมนะคะภรภัทรยังรวมสารสกัดถึง แปด ชนิดที่เรียกว่าตามงานวิจัยในมนุษย์เลย อยากให้เซิร์ฟเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยขจัดเชื้อออกไปได้จริง ขวดที่เมื่อกี้บรรจุมานะคะ แล้วก็จะมาบรรจุลงกล่องแบบนี้นะคะ ข้างในมีโลโก้ Lady So ด้วยนะ คือจะบอกว่าภูมิใจมาก แม้กระทั่งกล่องหรืออะไรทุกอย่างอ่ะภรภัทรก็เป็นคนดูแลเองทั้งหมด อยากจะบอกว่า P คืออะไร P คือ Protect Serve คือ Cervix อันนี้ก็คือ Protect Cervix ปกป้องปากมดลูก อยากให้มะเร็งปากมดลูกมันหายไปจากประเทศไทย อยากให้คนไทยได้โชคดีที่มีตัวช่วยในการเร่งกำจัดเชื้อ HPV ออกไปจากร่างกาย ตอนแรกอ่ะเชื่อไหมว่าพี่ปรับโดสใหม่เพิ่มขึ้น สอง เท่า เพราะว่าพี่ต้องการโดสตามงานวิจัยเลย กิน สอง เม็ดเป็นโดสขจัดเชื้อภายใน หก เดือน ยิ่งคนไหนที่แบบเป็นแล้วเป็นอีกฉีดวัคซีนแล้วยังเป็นอยู่ แนะนำเลยกินวันละ หนึ่ง เม็ดเพื่อป้องกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามตรวจเจอเชื้อไม่ต้องกังวล เราก็กิน สอง เม็ดเพื่อให้เชื้อมันออกไป มั่นใจได้ตรวจสอบแล้วนะคะว่ามันมาตรฐาน แล้วก็สารสกัดนำเข้าจากประเทศสิงคโปร์นะคะ ทุเรียนเทศ แล้วก็ตัวทับทิมก็นำเข้าจากประเทศสิงคโปร์ สอง ตัวนี้เป็น Cell Matrix ด้วยนะ นวัตกรรมนำเข้าสู่เซลล์แลคโตบาซิลลัสนำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะคะ วิตามิน บี สิบสอง นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็โฟลิกก็นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ที่สำคัญตรงนี้นะคะ บรรจุอยู่ใน Delay Release Capsule เป็นเทคโนโลยีพิเศษของแคปซูลที่ทำให้เชื้อโปรไบโอติกคือ Lactobacillus rhamnosus กับ Lactobacillus crispatus เนี่ยไม่ถูกทำลายด้วยกรดในกระเพาะอาหาร บางทีเรากินโปรไบโอติกทำไมเราไม่เห็นผล เพราะมันเชื้อมันตายอ่ะมันไม่ได้ออกฤทธิ์ภรภัทรใส่ใจมาก อยากให้ทุกคนได้ผลลัพธ์จริงๆ ยอมจ่ายแพงขึ้นด้วย Delay Release Capsule แล้วทำให้แคปซูลนี้ไปแตกตัวในลำไส้เล็กแล้วก็ออกฤทธิ์ได้ ก็ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงในตลาดโลกเลย สูตรนี้เป็นสูตรที่รวบรวมสารสำคัญที่มีงานวิจัยในมนุษย์รวมไว้ครบทุกตัวสูงที่สุดแล้ว แปด ตัว อาหารเสริมเมืองนอกก็ไม่มีรวมไว้เยอะขนาดนี้ อยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้มะเร็งปากมดลูกมันหายไปจากประเทศไทยให้ได้ค่ะ